เข้าง่ายมากเลยนะครับ ในการเจาะนี่ก็เข้าง่ายนะครับมีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างกับสว่านไฟฟ้าเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับมันจะได้น้ำหนักเบา สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมมีเครื่องมือช่างมาแนะนำเทคนิคการใช้งานและคุณสมบัติต่างๆนั่นก็คือเป็นสว่านโรตารี่แบบไร้สายนะครับเป็นของยี่ห้อ DEWALT รุ่น DCH072 ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำการนี่ซื้อสว่าน DCD 706 แล้วก็ไขควงกระแทกรุ่น DCF 801 ตรงนี้ก็ใช้งานมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็เกิดความประทับใจนะครับว่า สำหรับเนี่ยนะครับใช้งานได้ดีมากตรงนี้ก็เลยเล็งนะครับแล้วก็ มีมาอีกตัวหนึ่งก็คือรุ่นนี้นะครับเป็น DCH072 ตรงนี้จะเป็นสว่านโรตารี่แบบไร้สายใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าคุณสมบัติต่างๆในการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรมาเลยครับผม ครับผมทีนี้เรามาแกะกล่องดูด้านในกันเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ ตรงนี้ก็จะบอกว่า 12 โวลต์แล้วก็มีระบุตรงนี้นะครับ brushless ก็คือมอเตอร์ด้านในจะเป็นมอเตอร์ brushless นั่นเองมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ DCH072 นะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะมี nameplate ระบุสเปคต่างๆไว้นะครับนี่ เท่านั้นเองนะครับโหมดการใช้งานเนี่ยนะครับมี2โหมดง่ายมากสังเกตก็ตรงนี้นะครับถ้าผมปรับมาเนี่ยอันนี้คือเจาะนะครับสัญลักษณ์คือรูปเจาะเจาะอย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าปรับมาตรงนี้มีรูปค้อนกับรูปเจาะก็คือว่าเป็นการเจาะแบบกระแทกหรือว่าเจาะสำหรับเจาะปูนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับมี2โหมดเท่านั้นเองนะครับถ้าต้องการเจาะธรรมดาเจาะไม้เจาะเหล็กเนี่ยปรับมาตรงนี้แล้วก็ถ้าต้องการเจาะปูนนะครับผนังปูนเนี่ย โหมดกระแทกปรับมาตรงนี้เลยนะครับนี่ก็ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับในงานเจาะเลยนะครับน้ำหนักเบานะครับรุ่นนี้เลยน้ำหนักเบาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นมือจับนะครับเราสามารถหมุนคลายตรงนี้นะครับนี่หมุนคลายออกแล้วก็ ปรับตำแหน่งนะครับแล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหนนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปเลยนะครับนี่นะในการเจาะ ส่วนเหล็กตรงนี้นะครับเป็น ตัววัดระดับนะครับเนี่ยเจาะลึกแค่ไหนนะครับเพื่อไม่ให้ เวลาเราเจาะเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับ ถ้าตัวเนี้ยนะครับเนี่ยเป็น stopper นั่นเอง เวลาเจาะเนี่ยสมมุติว่าต้องการเจาะไปลึกประมาณ1นิ้วแล้วก็วัดเอานะครับก็ปรับตัวนี้เอาเนี่ยเหล็กนะครับ ถ้าเจาะสุดปุ๊บก็แสดงว่าเราเจาะถึงตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนั่นเองเห็นไหมครับก็หมุนนะครับคลายนี่ นี่ แล้วก็ล็อกนะครับ นี่ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเรานะครับจะเอาไว้ด้านซ้ายก็ได้ใครถนัดเจาะด้านซ้ายนะครับก็ปรับตัวนี้นะครับนี่นะหมุนมาด้านขวาก็ได้ ก็นี่ นะครับหมุนมาด้านขวาเห็นไหมครับ เดี๋ยวกล่องออกก่อนนะครับ เราก็สามารถหมุนได้นะครับก็ตรงนี้ก็ ปรับ ขึ้นอยู่กับ การใช้งานของแต่ละคนนะครับถนัดเจาะซ้ายก็ มือจับก็อยู่ด้านขวาได้นะครับนี่ นะก็ประมาณนี้เล็กกระทัดรัดนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็ตรงนี้จะมีคลิปเหน็บนะครับเวลาเนี่ยเราอยู่ในที่สูงเนี่ยนะครับเอาตรงนี้เหน็บเข็มขัดนี่นะครับแข็งแรงทนทาน รุ่นนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟนะครับเป็นไฟส่องสว่างในการใช้งานนั่นเองนี่นะครับเป็นหลอด LED เดี๋ยวเรามาทำการทดลองเทสการใช้งานดูนะครับตรงนี้ผมสั่งมาเนี่ยนะครับไม่ได้สั่งแบตเตอรี่มาด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้สำหรับรุ่น 12 โวลต์เนี่ยที่ผมซื้อมานะครับอันก่อนโน้นนะครับนี่อันนี้คือสว่าน DCD 706นะครับใช้แบต 12 โวลต์นะครับแล้วก็อันนี้ เป็นไขควงกระแทกนะครับนี่ ไขควงกระแทกนะครับซึ่งก็เป็น ชุด combo set นะครับใช้แบต 12 โวลต์เหมือนกันตรงนี้สามารถถอดเอาแบตเตอรี่นะครับของรุ่นนี้มาเลยนะทั้ง2รุ่นเนี่ยนะครับนี่ ถอดออกมาเลยนะครับใช้ common กันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ จุดที่ผม สนใจเลยนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องซื้อแบตรุ่นอื่นมาเลยนะครับ ก็ผมมีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ common กันนั่นเองนี่ก็ใส่เข้าไปนะวิธีการใส่แบตเตอรี่ก็นี่นะครับสังเกตนี่จะเป็นร่องแบตเตอรี่ตรงนี้ เราก็หันแบตเตอรี่นะครับเข้าไปนี่สวมเข้าไปเลยนะครับตามร่องนี่แล้วก็ดันอย่างเดียวนะครับดันเข้าไปเลยนะครับดูนะ นี่เสร็จแล้วนะครับเขาล็อกละ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วนี่ แบตเตอรี่ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับจะ เลือกแบตเตอรี่รุ่นไหนก็ได้นะครับ12โวลต์อันนี้3แอมป์ นะครับก็รุ่นนี้ ต้องดูด้วยนะครับว่าแอมป์เนี่ยเท่าไหร่แต่ตรงนี้3แอมป์ก็ถือว่าใช้งานได้นานอยู่นะครับ3แอมป์นี่ลองดูนะครับ นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม เสียงก็จะประมาณนี้ อันนี้คือนะครับระบบกระแทกหรือว่าเราปรับมาตำแหน่งที่ในการเจาะปูนนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้นะถ้าผมปรับมาตรงนี้นะครับ โหมดเจาะธรรมดานี่เสียงก็จะนิ่มขึ้น เห็นไหม ตอนเจาะครั้งแรกนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตนะ แรงบิดหรือว่าความเร็วของสว่านมันจะไม่แรงเลยนะเพื่อป้องกันการสะบัดหรือว่าเพื่อให้เกิดความนิ่มในการเจาะครั้งแรกนะครับสว่านตัวนี้นะครับจะค่อยๆหมุนแล้วก็ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนี่ นะถ้าปรับมาตำแหน่งโหมดเจาะกระแทก นะครับ ระบบกระแทกทำงานละนะครับตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างนั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผมแนะนำเป็นรุ่นก่อน อันนี้เป็น DCD 706 นะครับก็มีโหมดกระแทกเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ออกแบบมาใช้สำหรับการเจาะปูนโดยตรงแต่ว่ามันมีโหมดเสริมขึ้นมานะครับถ้าจะใช้ในการเจาะปูนเป็นหลักเนี่ย ก็ต้องเนี่ยนะครับ หาซื้อรุ่นนี้มานั่นเอง ตรงนี้ผมก็เล็งไว้นานแล้วนะครับ ก็ชอบมากเลย ทีนี้เรามาดูสำหรับดอกสว่านที่ใช้กับสว่านแบตเตอรี่ไร้สายรุ่นนี้นะครับ ก็นี่ ตรงนี้จะเป็นดอกโรตารี่นะครับ ที่ ผมใช้กับสว่านไฟฟ้าเลยนะครับ ก็เป็นดอกเก่าที่ผมใช้เลยนะครับ ใช้เป็นประจำกับสว่านไฟฟ้านั่นเอง ก็สามารถใช้ดอก common กันได้เลยนะครับ ใช้สเปคเดียวกันดอกเดียวกันนะครับนี่ ก็อย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมดอกโรตารี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในการใส่เนี่ย เราสามารถนำดอกเนี่ยสวมเข้าไปเลยนะครับนี่นะ ใส่เข้าไปแล้วเรากดเลยนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ ก็ในการเอาออกนะครับ ผมให้เราดึงตรงนี้นะครับ การถ้าใครเคยใช้สว่านไฟฟ้าแบบโรตารี่ก็ไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับ ดันตรงนี้นะครับ ให้เห็นไหมสังเกตนะครับ ดันตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยง่ายมาก เห็นไหมครับ จะใส่เปลี่ยนขนาดดอกนะครับนี่อันนี้ดอก 12 มิลนะครับ นะครับ ยาวด้วยนะตัวนี้นะใส่เข้าไปเลยนะเหมือนกันนะครับ ผมไม่ต้องดันนะครับ นี่กดเข้าไปเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ เห็นไหม ก็เหมือนโรตารี่ทั่วไปเลยนะครับนี่ เอาออกนะครับ ก็สำหรับการเจาะธรรมดานะครับนี่ถ้าหมดเป็นเจาะธรรมดาเนี่ยเราทำการเจาะไม้เจาะอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ดอกสว่านที่เป็นดอกธรรมดาในการเจาะไม้เจาะเหล็กทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นดอกโรตารี่อาจจะราคาแพงตรงนี้จะทำอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นดอกธรรมดาอย่างนี้ก็ทำได้ นี่บางคนบอกว่าถ้ามีดอกธรรมดาอย่างนี้ใส่ได้ไหมแต่ใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมต่อร่วมเข้ามานะครับ ก็คือนี่ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์หรือว่าหัวทดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะใส่สวมกับ หัวที่เป็นโรตารี่นั่นเอง สังเกตนะครับนี่เป็นโรตารี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวจับดอกนะครับนี่นะเป็นปลายสว่านทั่วไปสำหรับการเจาะแบบธรรมดานั่นเอง ในการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่นะครับ ดันนี่ดันเสร็จแล้วนะครับเห็นไหม นี่ ทีนี้ในการใส่ก็นี่นะครับ หากเราต้องการเจาะนะครับ ใส่ดอกธรรมดา นี่นะหัวทดหรือว่าอะแดปเตอร์นั่นเอง นี่ก็เหมือนดอกขันดอกทั่วไปเลยนะครับนี่นะเป็นจำปาขันล็อกเลยนะครับ นี่ ล็อกให้แน่นนะครับ ก็ทำการเจาะได้เลยนี่นะ เดี๋ยวผมจะลองทำการนะครับ เจาะเหล็กนะครับ ผม test เลยนะครับ นี่นะ นี่ นะครับเจาะเลย นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่นะเจาะเหล็กนะครับ ปรับเป็นโหมดการเจาะธรรมดานั่นเองนะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนดอกก็เหมือนเดิมนะครับนะ เอาจำปามาขันตรงนี้นะครับเป็นตัวทดอะแดปเตอร์ จะใส่ดอกเล็กก็ได้ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของเราเลยนะครับ ใส่ดอกเล็กดูนะครับนี่ ใหม่นะครับนี่นะดูนะ นะครับเรียบร้อยง่ายๆมากเลยนะครับผมนี่นะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำการ test การเจาะโดยใช้ดอกโรตารี่ในเจาะปูนนะครับมาเลยครับผม ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการทดลองเจาะผนังปูนนะครับก็ จะทดลองนะครับนี่ จะได้ไม่ต้องเจาะฟรีก็คือว่าผมจะทำการย้ายนะครับ ย้ายตำแหน่งตัวแคมนี่นะครับเป็นแคมรัดท่อนะครับนี่ทำการถอดนะครับ ถอดออกมา เดี๋ยวผมจะย้ายลงมาตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้ผมใช้ดอกสว่าน โรตารี่ขนาดเบอร์ 6.5 นะครับเพื่อจะได้ใส่พุกเบอร์ 7 ได้พอดีนั่นเองนะครับนี่สวมเข้าไปเลยนะครับ จะลองย้ายมาจอดตำแหน่งล่างนิดนึงนะครับนี่นะก็ประมาณนี้ นะครับ นี่ ก็เจาะเข้าได้ดีเลยนะครับน้ำหนักเบานะครับถือมือเดียวนี่คือไม่หนักมือนั่นเองนะครับโอเคนะ ก็ทีนี้ก็ใช้ฮุกเบอร์ 7นะครับต่อเข้าไปเลยนะครับนี่นะ เห็นไหมก็จะพอดีเลยนะครับหันฮุกเข้าไปนะครับ อัดเข้าแล้วนะครับ DCF 801เห็นนะครับ นี่ก็ใส่ท่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ โอเคสะดวกสบายนะครับทีนี้เดี๋ยวลองใช้ดอกใหญ่บ้างนะครับเปลี่ยนเป็นดอกขนาดใหญ่นะครับ12 มิลนั่นเอง นี่นะครับก็เปลี่ยนดอกสว่านเลยนะครับนี่ ดันลงนะครับแล้วก็ นำดอกสว่าน12 มิลตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับนี่นะ นี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ นะท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับนี่ผมเจาะลึกประมาณนี้นะครับ ขนาดรู นะ ก็ในการเจาะนี่ก็เข้าง่ายนะครับ มีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างกับสว่านไฟฟ้าเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับมันจะได้น้ำหนักเบา ถ้าเป็นสว่านไฟฟ้าโรตารี่นี่คือนะครับ น้ำหนักเยอะเลยนะครับ2 โลนะครับสำหรับที่ผมใช้อยู่นะ ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับผมก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็ได้รับงานติดตั้งไว้ก็คือ ย้ายจานดาวเทียม แล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีจะได้นำเอาสว่านโรตารี่แบบไร้สายรุ่นนี้ DCH072 ตรงนี้ไปใช้งานจริงนะครับ แล้วก็จะได้นำเอาภาพการใช้งานของสว่านรุ่นนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ใช้สว่านตัวนี้นะครับ นี่ ก็ตัวนี้มันเป็น สว่านโรตารี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะ แต่ว่าผมใช้อะแดปเตอร์นะครับเจาะดอกธรรมดานะเนี่ยนะก็ สวมหัวเข้าไปเลย นี่ ใช้หัวอะแดปเตอร์ นะครับ ต่อเป็นดอกสว่านธรรมดา ดอกเจาะธรรมดานี่ ผมไม่มีหัวที่เป็นโรตารี่นะครับเลยต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อมา นี่ ก็ปรับมาย่านนี้นะครับมีกระแทกอันนี้เจาะธรรมดานะครับ ยังไม่ได้ใส่แบต ก็ แบตเตอรี่เนี่ยมันใช้ common กับตัวไขควงกระแทกได้เลย การเจาะเลยนะครับ เข้าง่ายมากเลยนะครับด้านบนนะครับเจาะ โอเคนะครับจะเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวเราทำการนะครับเอาเสาเนี่ย ยึดติดเลยครับผม นี่ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ เจาะสายนำสัญญาณนะครับ ลอดเข้าไป ภายในตัวบ้านนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นปูนนะครับวันนี้นะครับก็ จะใช้สว่านโรตารี่นะครับ เป็นรุ่นแบตเตอรี่นะของ DEWALT นะครับรุ่น DCH072 นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเจาะได้หรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ก็มันสะดวกนะครับไม่ต้อง ใช้ปลั๊กพ่วงนั่นเองนะครับอยู่นอกบ้านเนี่ย นะครับดอกโรตารี่เลย ก่อนอื่นนะครับ ก็ เห็นนะ โรตารี่นะครับ สวมดอกเข้าไปเลยนะครับใช้ดอกโรตารี่เนี่ย ใช้ common กับดอกสว่านไฟฟ้าเลยนะครับนี่นะ นี่ นะครับแล้วก็ตรงนี้ ปรับไปที่ โหมดกระแทกนะตรงนี้จอธรรมดาปรับไปโหมดกระแทกนี่ นะครับ จอเลยนะครับ นี่นะตำแหน่งนี้เลย เข้าง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะปูน โอเคนะครับ ก็ตรงนี้เป็นดอกเล็กนะครับนำศูนย์ไปก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดอกใหญ่นะครับ เป็นดอก นี่ ใช้ดอกใหญ่นะครับ อีกทีหนึ่ง ทะลุแล้วนะครับผม โอเค ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการใช้งานสว่านโรตารี่แบบไร้สายซึ่งก็เป็นรุ่น DCH072 ซึ่งตรงนี้จะใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับถ้าดูจากในคลิปที่ผมใช้งานในการติดตั้งย้ายจานดาวเทียมและทำการติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับสังเกตว่าผมจะใช้สว่านตัวนี้นะครับเหน็บตรงที่เอวนะครับคู่กับสว่านตัวไขควงกระแทกรุ่น DCF 801ซึ่งตรงนี้ที่เกิดความชอบเลยก็คือว่ามันมีน้ำหนักเบาเล็กกระทัดรัดในการที่ว่าขึ้นในที่สูงเนี่ยเราสามารถเหน็บตรงเอวนะครับทำให้เกิดความคล่องตัวและสะดวกในการใช้งานนั่นเอง และก็ถ้าเราใช้สว่านไฟฟ้านะครับในการติดตั้งเราจะต้องนำปลั๊กพ่วงต่อไฟจากในบ้านแล้วก็ดึงสายขึ้นไปบนหลังคาซึ่งตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากทำให้ไม่สะดวกในการทำงานในการใช้งานนั่นเองนะครับ สำหรับเครื่องมือนะครับถ้าเราเลือกคุณภาพดียี่ห้อดีก็จะอยู่กับเราได้นานและใช้งานได้ดี หลังจากที่ผมใช้2รุ่นนี้ไปนะครับก็คือ DCD 706 แล้วก็ DCF 801 ก็เกิดความประทับใจเป็นการส่วนตัวนะครับจากนั้นผมก็เลยนี่นะครับมองหาเป็นสว่านโรตารี่ซึ่งก็จำเป็นสำหรับงานติดตั้งงานซ่อมของผมนั่นเองก็ได้รุ่นนี้มานั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมอีกทีนึงนะครับว่าไม่ใช่เป็นการโฆษณาสินค้าใดๆทั้งสิ้นเป็นการแนะนำการใช้งานสว่านโรตารี่แบบไร้สายรุ่น DCH072 ของ DEWALT นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจสำหรับท่านผู้ชมนะครับจะเลือกแบบนี้เลือกยี่ห้ออื่นก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบของท่านผู้ชมนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม2สิ่ง Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ